จากประสบการณ์ที่เจอมาในชีวิตโดนคนดูถูกเขาก็บอกฉันหน้าอย่างเธอนะฉันเอาปี๊บคลุมหัวเดินแล้วเขาว่าอย่างนี้ สุภักแก้วเทศค่ะมายุบโหนกแล้วก็ตัดกราม V-line ตรงนี้โหนกสูงค่ะแล้วก็กรามใหญ่ค่ะแล้วก็คางสั้นค่ะเพื่อให้มันยาวขึ้นเลยอยากเสริมให้มันดูดีขึ้นค่ะทำให้เราแบบอยากมาทำจากประสบการณ์ที่เจอมาในชีวิตโดนคนดูถูกเขาก็บอกฉันหน้าอย่างเธอนะฉันเอาปี๊บคลุมหัวเดินแล้วเขาว่าอย่างนี้มันก็เลยเป็นปมในใจเราอะค่ะ
ใน Facebook จริงๆเด้งมาเงี้ยเราก็กดเข้าไปดูอะค่ะแล้วก็กดไปที่เพจดูรีวิวก่อนทำหลังทำอะค่ะ
มาที่นี่ก็คือจบที่เดียวเลยค่ะติดตามการเปลี่ยนแปลงผลหลังจากนี้ด้วยนะคะ
แต่ตอนนี้ก็2 เดือนกว่าๆก็ถือว่าพอใจค่ะทำให้หน้าเปลี่ยนมองแล้วแบบมันดูมีมิติขึ้นนะคะแต่งตัวก็คือมันดูดีขึ้นคนเขาก็มองค่ะเขาบอกว่าสวยขึ้นนะคะพอเราเดินไปเงี้ยจากที่คนเขาไม่สนใจอะไรเงี้ยกันใช่ไหมเขาก็มองเราอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามั่นใจขึ้นค่ะมี100ก็ให้100เลยค่ะอยากให้มาทำอะค่ะทำเพื่อตัวเราเองค่ะที่เราทำนี่ความสวยความมั่นใจมันอยู่กับตัวเราเองอะค่ะเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะฝากติดตามด้วยนะคะสวยครบจบที่เลอลักษณ์ค่ะ
Wow!